เราจะพามาดูสวนน้องชายนะคะ เขาปลูกองุ่น <laughs> อยู่ที่อิสราเอลก็กำลังเป็นเหมือนกัน แต่ยังไม่ติดลูก องุ่นของน้องคนชายนะคะ เริ่ม โอ้โห นี่ลูกเบลอเลย เอานะคะ ดูต้นผักหวานนะคะ นี่ต้นมะกรูด เบิ่งพี่น้องหมากเต็ม เป็นอยู่อิสราเอลนะ อื้อหือ ไม่เหลือ ตกคักนะ สวัสดีตอนเช้าจากเพชรบูรณ์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูเราใส่กุ้งไว้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า <laughs> เรามาลุ้นกัน วันนี้ฝนตกลินลิน พนักงานยามกุ้งเรา <laughs> ไปพาพี่น้องไปเบิ่งเราใส่กุ้ง จักชื่อใดบ่ได้ วันนี้เราก็จะมีไปใส่บาตร ใส่เพลพระ หา หายายทวด หายายเฒ่า หาแม่ นี่คือหลังแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน ติตะ
כן.
หลังแรกแหกหมานขอให้ได้ขอให้รวย ตก
แม่ตักตึง
ตกตุ่ม มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ โอ้ my god ได้อยู่เด้อ โอ้ตัวเบอร์เกอร์เลย พอแล้ว หลังนี้ได้ปลาเสย ได้ปลาบู ฝนก็ตกลินลินไม่ลินแล้วตกแรงเลย ไปกลับบ้านได้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดูผลงานเรานะคะ จะทำบาปขึ้นไหม พอแล้ว โอ้อันนี้ได้เยอะแล้วเนี่ย ดูนะคะ สดๆ เราจะทำอะไรกิน จะแจ่วแล้วก็จะทำ ทอดหรือเปล่าเยอะ ถ้าได้เยอะเราก็จะทอด ฝีมือเราวันนี้นะคะหมานอยู่นะคะ มาเด้อขายขายกุ้งหาค่าตั๋ว <laughs> หาค่าตั๋วบินกลับอิสราเอลนะคะ ใครสนใจ ถึงเราจะไม่สวยไม่แซ่บ แต่เราหากินหมานค่ะ <laughs> ได้บักหลายหนึ่ง จะแจ่วหรือจะทอดดี ฝีมือวันนี้นะคะอู้ได้ ได้หลายขีดอยู่นั่นน่ะแม่ ได้เยอะอยู่นะนี่ อ่ะ อันนี้เราจะเก็บมะม่วงไปวัดนะคะ
หมายที่ถือก่อน
เอาน้ำใส่ยังไงบ่
ได้กิโลเลยนะเนี่ย
ใส่ไงก็ได้
อืม
มองานมาหาเนี่ย เปิดไป
คือเก่านั่นแหละ
ฮะ
เออสว่างละ
ฮะ บ่เฮ็ดไปวัดดอก ของดีของจริงเราต้องใส่ เฮ็ดไปวัดได้อยู่บ่เด่นดงเด้งดงเด้งเพิ่นสิกล้ากินบ่ เอาก่อนก็ได้ เดี๋ยวกูอันนี้เราจะคนแล้วนะคะ
ดำ ดำ
แจ่วกุ้ง มาเฮียง
ให้มันเป็นตากล้องเนาะเอาถือ ไหม
ซื้อบันอย่างไก่เต็มอยู่ นี่แจ่วกุ้งสดๆ